สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องทางลาวและสวัสด,ดีพี <im leye> <im leye> <im ่น้องทางไทยและต่างประเทศนําเด้อพ่อแม่พ um ี่น้องมือนีกันมาพบมาพอกัส่องยูทูบพ่อน้องไปนอนอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะก็อยู่ที่อ่าบ้านโค้งใหญ่เมืองอุตุพรแควสวรนเขตเนาะพ่อแม่พี่น้องกับเมื่ได้ออกไปอ่าข้างนอกดอกพี่น้องเลยมือนี้ก็ได้เนาะกัอยู่ในบ้านคือเก่าแหละพี่น้องเนาะมือนี้ก็ได้พ่อแฟดก็ได้อ่า มาหาน้องมะนาวพี่น้องเนาะหนองมะนาวกับดอว่าน้องเต้านี่แหละพี่น้องเนาะซื้อเพิ่นตะกี้กับสื้อเต้านี่แหละแต่ว่าเพิ่นก็ได้เปลี่ยนสื่อเป็นน้องมะนาวมาแทนซะเนาะพี่น้องเลยเพิ่นก็จักจึเป็นเจ้าใดพี่น้องเนาะก็คือพอแฟนก็ได้เข้ามาสองเทือแล้วล่ะพี่น้องเนาะตามเอฟซีพันคอมเมนต์มากอ่บบอกว่าโดนคล้องเพิ่นว่ะพี่น้องเนาะอาการนี้ต้องไปหาหมอปลาหรือว่าจังใดพี่น้องเนาะ หมอที่จริงๆว่าสั้นซะถอดออกได้เราฝ่ายกับหมู้คุยกันเนาะพี่น้องเลยอาการนี่คือหมู้ตะกี้แล้วก็ตอนยังน้อยๆนี่เราก็กับหมอน้อยปันได้นะพี่น้องประมาณสิบกว่าปีเรากะเอ่าสิบเอ็ดสิบประมาณสิบสิบเอ็ดปีสิบสองปีนี่เราก็ปกติอยู่พี่น้องตะกี้ก็ได้เอาฝ่ก็เห็นเห็นกันอยู่ดอกเคยเห็นอยู่พี่น้องเนาะตอนนั้นก็ได้อ่าแต่ว่า เห็นแต่ว่าอ่าตามค้อนเสีว่าสั่นซะเนาะพี่น้องเพิ่นก็ว่าผีผีเห็ดผีน่าให้ในน่านนี่แหละพี่น้องเพิ่นเฮ็ดคนว่าเนาะพี่น้องเพิ่นก็ได้เอาหมูเอาหยังไปให้เพิ่นกินไปแก้ไปหยังเราเฮ็ดเฮ็ดแล้วนะพี่น้องก็ยังอ่าคือเก่าอยู่พี่น้องก็ถ้าว่าผู้ใดเคยเห็นหรือว่าแต่ละบ้านแต่ละเมืองแต่ละประเทศเคยเห็นแบบนี้ คล้ายๆแบบนี้กอ่ะคอมเมนต์มาเด้อพี่น้องว่าเป็นจะได้คนจะไปรักษาแนวใดพี่น้องเนาะก็คอมเมนต์บอกในเด้อพี่น้องจีนได้บอกต่อเราสู่ครอบครัวที่ว่าเพิ่นเกิดแบบนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะเกิดที่ว่าผูเสียแบบนี้แหละพี่น้องเนาะผูเสียหายผูที่ว่าเพิ่นเป็นนี่แหละพี่น้องเอยเนาะพี่น้องโอเคพี่น้องไปไปครับชมหับไปน้ำกันเลยพี่น้องมาวอร์ลายใหญ่ห่างพี่น้องเอง พี่น้องมากันอยู่สามสี่คนนั่นแหละพี่นงค์วันนี้ก็ได้เนาะมีทั้งทีมงานอะไรก็ครับแต่บอลลี่อะไรกับมีไอ้เราพ่อเพื่อนพ่อมพี่น้องเพิ่นมาวันนี้ก็ได้เนาะเพิ่นเข้ามาในบ้านเพิ่นก็เลยโทรหาว่าเพื่อนน้องอยู่ไนต์กับไอ้ฟ้าผลมาถ่ายเป็นครั้งแรกนั่นแหละก็เลยถ่ายมาเข้าพวงกันเลยแหละพี่น้องเนาะไปพี่นงค์เอาโอเคพี่น้องเนาะหอดนะเงินนาชันกองน้องมะนาวแล้วพี่น้องเนาะไปพี่น้องขึ้นไปครับส้มหไปายน้ำกันเลยตอนนี้ก็ได้ โอ้ทำแล้วตอนตอน่อนบใบได้ตอนนี้เนาะ,ะบ่อยๆเนาะโอ้เ <c oughs> สียวอยู่ได้เนาะโอ้คุณเดชพี่เนาะลองมะนาวเพิ่งกระได้เนาะยืนอยู่พ,พูดอคุณเดชสบายดีเด้อสบายดีโดยโดยโดยเนาะกลับมาองมะนาว โอ oh, uh, ้สบายดีน้องมะนาวสบายดีโอ้เห็นยังขนนาดแต่งหน้าบอสบายดีเด้อสบายดีน้องมะนาวแต่งหน้าได้พี่น้องเไงไปนี่ได้วิดเด้อบุญธาตุน่ะบุญธาตุวิดเด้าก็ได้ไปบุญธาตุบ่สเราอะ อเราถามมาไปคุณทัศเมนมีแล้วจื้อแล้วอยู่บ้านนี่หู้บ่าไปนี่เราบอกเหมือนนั่นเด้เอาบอกยังฮะลืมลว่าลืมเลยมาได้เจอเนาะคูณนั่นได้ใช่จื้อแล้วอยู่บ้างโอ้มาใหม่มาใหม่มาใหม่เคยเห็นบอเคยเห็นข่อยบอคุณเยอะคุณคุณเยู่ ฮักกมาไม่ขอฮักกมาไม่สบายดีเด้อเด้อสบายดีสบายดีอยู่บ่เจาสบายดีอยู่สบายดีไง่เอีพใครอยู่กบนี้มันอาการเปลี่ยนเดิมห่อนเนาะอาการห่อนเนาะชื่อบักอ้บนอเหมือนกันชื่อว่าไรเออบ้ไอบ้เนาเมือนนอนึ่งเือเรเืนอ้วนเะแมนบ้าไอบอ้วนแมน โอเคไหจ้าบาได้ไปพัง่าตอนนีีกประมาณ2,000ใคยินมีคน้อยใ่ได้ยินอยู่พงบบอยฮะว่าปตัวสีบบอยนี่ทรมดาเนาะลืมยังะวางลืมยังเออคนมาหาลายบ่เหม อะไรอยู <ừ. S 1> à, uhm ่เนาะกินข้าวกับยังเหมือนกินข้าวแล้วว่าเหมือนกินแล้วกินแล้วอู่ะอือแซ่บอยู่บ่มาแซ่บวันไหนมีกระปุ่นมีกระปุ่นใช่โอ้ทมีกระปุ่นยุบหน่อยแซ่บเนาะออืยัง คือบาอยากนอนเมื่อกี้นี่เก๋งอนเก๋งอนเลยบ่ออะไรบ่อเสื่องอะไรบ่อนอนเชาวะนอนไหนเมนเมนมาแล้สิฮะมาถ่ายคลิปนี่แหละวิ่งฟันติ๊กันมาหาน้องมะนาวเคยนอนเวทอยู่บ้านนี่เคยเคยอยู่เนาะ ยากนมอไม่ได้ก็่หรว่เงาสมาตุกแมจอกินนะบ่มนนี่ยานะกินเเออหั่นไปอย่างนอนแต่ก้าวน่อย่างนอนอย่างนอนอยู่บนหัลืบอ่างไรคับผมมนึ่แมวอืมนเ้องแม่เรากันเนาะเป็นจะได้แม่อ้นากเนมาอาการดีขึ้นเรื่อยเบ่ ใครอยู่บ่นหมู่แเบ้นไม่ช่กนเลในหมูนะจะแ่เบ้นในมูไม่าเือสิขาารรัโอ้อยากได้ในพวกหอมป้าไปไปขุป้าอยากได้ก็เช่าไว้เลยสิปลูกได้อยูบ่ในี้นะเปขายเป็นกลมเลยโอ้ยมไมใช่วยน้อยโอ้งงนรน้อยไัดนี่อือ จะมีเมาขานะไป่ปลามาก้อยไปซาปาอยู่ไอยู่นาบอกช่วยทหารเดินเรื่แช่ปลาโอ้มเมื่ออานไปที่น้าบอกเอาท่า่าไะไรเนั่กเราวยหอยก็ชีลลดได้เนาะลัดหน่อยกนเนาะเออเออเอจะมีนะเออกวยหอยอไรกเสียไม่ขมไมมมาเก่งแช่ได้หอยแ้าอยานี่นะบูกระแบงก็คุณชชวัดเง คือจังหวัดทงเลยอืเอาไปชิ้นหน้าปลาให้ได้กับกระถอกงเน่านะได้แนวมันกงเน่านะปคูกได้กับิแช่พุยอกได้เลยได้เลยอืมเคยเห็ดอยู่บ่อไหนบอกมันอือเถยโลงมาเลยเนาะมันเตยลงหินเยียบลงดินแต่งห้างออปลูด้บัดนี้เอาไม้ปลูกนี่เด้อยังไ่ได้วียม่ะไหมเนี่ยบกระบูมีคือเราใกล้พังไยไม่ไระมาณอือ มาทามทาเกี่ยวับเหินมีบางเทยเคยไปไทยเลยบ่ไปไทยไปอือหาบอสีนันเลยหาบอสีนันพ่อพ่นอยู่บ่พ่อแล้วไปยังบาหนึ่งเลยมาในสองเดือนสามเดือนเลยมาในสองเดือนสามเดือน้าก่อนไปสกินอ้างบ่ะกินตลอดบ่ ฮะยินตลอดบ่ใช่ยินเป็นย้มเนาะมอลดดได้ลงมาบเมียแต่ผิดผิดกยาใช่ชกยาใท่ชะยาบ่ใ่ยาไชะมัดคุบชะมัดคุบมัดตันึงนี่ยส่ะ้ังติดเถอะคุณเป็นมัดเลยนี่เติมมาพายฉันงมกไ่พายยอะจะเป็นเรียย่อๆเต้นปอกกับคนน่ะมัดเลยระวงไม่สะพุงดิคุันก่เขาท้น้นเยดิมีมัดบ่อดอยนเะ ว่าอ้ยำนาหุ่นตะลมาแล้วมันเอาไปีด้ลบจงังลบอย่างพลาพอดีเลยเาะโดยเกาะมึงนะเกเียงมอย่างพลาพอดีเออน้องมะนาวผู้จักที่บอกแต่ละคนมาหานอง พิ่นมาแต่ละคนหูจัก่่แแมมบลดถามเพิ่นอยู่บ่เคยเห็นหน้าว่าดิน้ำเลือยอยู่โอ้เพิ่นมาดิน้ำเลือยอืออืออยากกินหอยใช่ไหมเลิอนี่เนาะกินหอยาใช่ไหมเนือดอย่ากกินหอยใช่ไหมเลือแซ่บบ่ตัดไปขายก็ไปชาวันก็นโอ้แต่พายเลิศนะอืออือไปรัดรัดชิราเิมีตัดอ่าแกงหอยรักนางเลือด ม่เมรอาอะไรบลเมียอะไรปลามีอะไรอยู่บอปลาราแล้วไอสิปลาได้งม้นิงามอยู่บพอนบ่ได้ใค่ไผพอกับ่ไป้ไปใเ่ยโอ้กเมียพดแล้วงามเนได้ยมะ

เดบไได้ไห้นั่นได้น่เดี๋ยวนี้โตแบบว่าคนมหาลายเนาะจะต้องแต่งหนาแน่ลงามคือนเนี่ได้แคนมันหมักแตงมนะน่องเงิเลยค่ไร้าสีเหลี่ยมนะซึงาม้เหลี่ยมว้าสาวมองมาเนาอจู่ทอง้องแที่วสาาทองจ่าทองบ่ออกยี่ได้น่ะ หลายๆพอได้ออ่ไปทานเถอะนะไปท่าเรื่อยทุกหนึ่งวัดเดียวนะเห็ดนอ๋อแอมมันออกหนาจะข่าวเลยนี่นางงามเนี่ยครูเบ้าสัญหาสัญหาลัดยินคนมาทั่วแม่โมงงามแม่เออแต่งหน้าเองเลยเนาะแต่ละมื้อ เออแต่ากรอกมาเื่องแต่งหน้าแต่งยิ้นเนะนองรับเราคยแต่งเลยเนาะเออแต่งขึ้น้องรับเลยต่งนอนรับมานอนกับแตงบอลนินหัอแก้งว่โอ้มาจีนอนกับแตงยันหัแกงเหรอะเนาะเียวว่ะังหมวกเดียวแหละ่แตงมาเนะหมวกเบียดหมวกยางแหละชื่อฮันที่แต่ไ่เพ่ิแต่ไม่พ่ว่าอําพุงเห็นไบอ

วยกนแน่ว่าคลิแม่ดีจังวะแล้ววายอแล้ววายกตัวนี้ั้วไอ้ไวย์สิฮะขั้วมองนิปลูกอืมลูกก็ได้ไว่วยไว้อำเชียวนี่เนี่ยบันดาบแล้มาบันาจแกเบินะชื่อไกันกเบิ้คกัคนในบ้านคนในบ้านแล้วก็เห็นแล้วจากเบิดอะไรอันนี้จะจมาจากคนนี้คนอะไรคน็ไไ่เห็นบอก็กมจัมแล้ยังมียุบเคยเห็นต้กัการบ ก็ยนาะแไม่วยัไะเขาเ่นกระยูพล่กระยพูเลเคยมีผูวบ้ามาหรือบ่นี่ยมีแล้วมีแล้วจักคนไห่ขูนเนี่ยนะผาวเออไล่กัพมูได้ายไหมไล่กผวมูแม่เนาะ Quá đi kia <laughs> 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 ừ. <laughs> bố mì. mình bung nhau của chi a ngon lúc cầm. Chang ngon cano nắm bapo nde. Bang anon nè. A pond and south and highway nọ, my boy. Chang bói bì luôn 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 อ๋เมนควมระบอยดอสาพผมสีเทาบ่กวันนี้โมยคอปงเงี้ยโอ้โมยคอปงเลยท่าเราอเลยต้องท้าเราไดมันโอ้หด้สลาอีกเราลาัลยลาเขาเลยดิ่แบเอาแป้งวะเออเมนเขาบ้าเขาแป้งให้กขาาเน่าด้นยเป่าหยิบเปลนามัเย่าหนากอ เมา,าเมเกี้ยโมเสบบมเส่เปยามันอดเล้าอย่างนะครับก็สิล้องเว้ใสสูตรจ้าจันหนนะนอนแล้ว <c oughs> ลจ,จวาาาวะหน้าขาวเว้จอดอันนี้เมาคือได้เสืองามไทยไปทำงานโรงงานกอกมาก่อนบนะอา่เสือนี้คอน <c oughs> ขา่าวเมื่อไมาได้ยังบทันกินจินหุงอไย่างงโอ้ยบเป็นแย่งแตงมากินอยู่เพื่อนก็ได้นี่ํำหุงกินลายคนแบบนี้แซ่บเลยกินลายคนน่แซ่บบอ่อือลายนคนกินแองข้เยอย่อยเม,นนม่นเลยแซ่บช่วยไมกินอนอยากโมได้แต่งโ <laughs> <laughs> มเือนเพิ่นเก่งใจบ่เพิ่นบกากินเมื่อนี่นะนเชาลัดว่าพากเง,งินมาให้อือ ฝากเงินมาแห่ลายจิ้งผู้เฒ่าบ่ผ่านมานะี่ยสายรัวฝากมาโมเมนต์เป็นผู้ใหญ่ไปจกักเป็นเห็นเป็นอยากให้ฝากเงินฝากคำมาให้ชื่อชื่อญากิกูมีเก็บเงินพมกันนี่เงินพมกันใไปฝากไว้อนบุญเป็นผู้ใหญ่าทางสหรัฐเนาะเจ้าก็กินยาแหละ เป็นผ่าเงินผ่าคำมาให้ชื่อคือยาก็ได้เศร้าอลไรก็จังนั่นเด้ไปหาเงินหาคำจบผมใบมิจฉุนก,การปุ๊บอันนี้ยังขึ้นยันงขึ้นหอดนะไม่ชมนะไม่ยังอยูอย่นะเดี๋ยวนีาไปเที่ยววิสงตรการโอ้สีไปได้บอ่อันนี้นะฉันยังบออันหายดีสีไปได้บ่ไปได้ไปได้อยู่อือ มเมนต์คีโรดเลยสิยิงโล่งโรดเลยสิแลนดรไปจักโมแลนเนาะดีพันมาเกิหอกับมีแ่บเลยเอปชื่อใครแพ่ว่าทักเอาเชียวไปตั้งชื่อว่ใคอยู่ชื่อยุไส้ยุไส้ฮะย่ไส้เพ่ยนะเออเพ่พ่นะเออชื่อตลาดบ่แบบชินเฮีมีหาชีเนี่ยให้เป็นเบ่ เกี e ่ยวขอนอนเกี <S <s ้ยวเกี่ยวแบบสบายนอนเกี้ยวแักเดาเปล่เกี้ยวมัครับมันเด็ดนะนอนห้องไม้เด็ดเนาะทำหน้าไว้ได้หน้าหนึ่งกุได้โชว์แค่ถูกทำหน้าฉันก็หลุดไอ่ทำหน้าไว้เปลทำหน้าไว้ ได้ดำอยู่ว่าปีนี้นะปอนอ่าได้ดำอยู่คือว่าคำมาคำมาปล่อยโชว์ป่อยังขึ้นอยากไปด้วยอืมาชอย่างพมอว่านโพนี่ยย่างพมอวานโพนนาโพกับมันโมเมนมันกัดเดกอืมอย่างไปอีกาปีเดคนเดียวีเดินทางีแล้วโอ้อสคนซ่อาจารยนนาะออซ่อาจารย โสดธรรมดาวะโสธรรมดาเนาะอือมนี่มีนี่เบบอกเจ็บไม่บิเนี่ยอืดินจนเบงกินจะร้องออกมีบอสโถ่ายดินโสดได้เป็นเวริเนี้ เาได้จีดอนนะไม่บอท่อีกมาปนหักเนโชว์เยเป็นยังมาช่วยร้าได้เบไ่กตีนะาษาติสงสันคือว่ามันก็โบได้มีแต่ทางนั้น น้องมะนาวเพิ่นนี่เนาะใหเฮาเห็นในคลิปเพิ่นคือว่าทางมังคุงน่อยก็มีคือกันเนาะอาการแบบมีบอกมีนะ่าไอ้หนงี้นกนองกันบอกเออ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 นออเออเออเอเอเนอเอ กูนั่นนี่งบปากูนไม่เห็นในคิดต่อกะปากปอือมค่อยปากูยิ่งหมดเลย่ะยิ่งคือกัเนกออป่าเนี้ยเป็นย่ป่าหรีปากไ้เป็นยิ่ปากไ้ละอือป่าไปลแบบนี้อือยว่าเริ่มใส่สูนะฮะก็ใสอันเดือดนี่ก็คือว่าใส่แต่โดนใส่แต่เดนก็เอาลูชิพกูนะอือใส่แต่หิงแล้วนี่ อือมีแต่เดือนหนึ่งเนาะต้องหาจีเดือนเาเดือนสิบมาทศาตีเดือนจีเดือนบ่อยั่สามสี่มืออะไรอีกใช่ไหมวันนสามสี่มือเนี่ยังมีเพื่อนยุ่งเข้ามาปล่อยเพื่อนไปให้ไปน้าอายุคืออยุอ๋อสามสี่มืออะไไปให้ตรงนั้งไวเรื่ออ๋อออาางอย่างเนี่ไม่กินอะไรเลยอ อย่าเผากินไปสกินอ้างบ่าสบไปิกินน,นั้นจะหน่อยอยากกินน้ำนาะแม่นจะหน่อยบกิอย,อยากกินน้ำนิดนิ่มน่มน้ำกินได้ขอน้ำเื่นน้ำได้น้น,น,น้น,น,น้ำนะไม่ได้

ขึนกราทังขึ้นระทังไม่ส่าออเป็น,ปน,ปนาาี้ใช่ใช่เป็นบ้องเงินงนะอะไรนี่จะพันนี่นะเกบอทนี่าชิเปนบ่นี่ใ <c oughs> บ้ใยังนี่ <c oughs> <c oughs> อันนี้ได้ เจ้าเอาไม่บอเจ้บาใบา,าสองใบนี่ในก็ใบสิบใบหนึ่งเป็นเทไรนี่จะเป็นอไรย่อย,ยู่จักแล้วถามแ่แชื่อไดนะ้เนาะชื่ออย่งมั่กัน่ใใบยสองหมื่นได้หน่ <ừ. S 2> นได้สองหมื่นเด้นหนเด้อจะไปเห็นยาเงินสองหมื่จะ <ừ. S 2> ไปเห็นยังเงินสองหมืน <c ười> มีหาอเทนมืกีบ้านเฮานนิและเจ้าเซลเพยเออสิหายเจ้านี้เจ้าเซลเปซื้อย่งื้อในโมเก็ตในโมบมเก็ตยูสั่งในโมได้ได้ได้ในโมเนาะเมนออให้เออให้เิเข้าไปอ่าดไดเ้าคนมนให้ยูดีเนาะเชาไปไหวขึ้นกันนั่นละเชาไปไหวจะได้ไปเที่ยวได้ไปเที่ยวสงการ เงินลายบ่อยเลยโอ้เต็มกระเป๋านเลยอ้หุ่นนี่เงินพนผูกแขนไหนบ่าน่ะนี่ใหม่บยังเน้น่ะไม่เซนโอ้อืมอ่ะกับปาก่อนเด้อเสิร์ฟบอลนี่เด้อเดีียวเ่สิมื่อน้าะเออกับก่อนเด้อเออสบายดีเออกับก่อนกับก่อนเดี๋ยวเมื่อน่ะสิเอาในตะเวนเอา พี่โลอย่างมาผักเด้ออ่าโอเคพี่น้องเนาะผมเห็นกันคือเห็นนั่นแหละพี่น้องเลยแม่ว่าอาการน้องกับยังสีประมาณต่อพ่อเก่าอย่างเงี้ยเนาะเดิมๆมัเนหละพี่น้องเยังบอกว่าเออถ้าว่าผู้ใดหู้พ่อสีหู้เน่อาการแบบนี้ก่ะคอมเมนต์มาเด้อลยเป็นไงเนาะบางทีอ่ะอาทิก็เห็นแปลว่าคนในหมู่บ้านหรือว่าญาติพี่น้องผู้ใดก็แปลว่าที่ว่า เป็นอาการทํานองนี่นะพี่น้องบโลหัวเป็นอย่างเนาะพี่น้องเลยเนาะพี่น้องโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้พอแฟสกันสิขอตัวลาไปก่อนพี่น้องจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจแลพ่อแม่พี่น้องเนาะกาขอบุญกคนที่เข้ามาติดตามรับชมพอน้องซองพอน้องไปหน่อยแต่ตอนจนจบแล้วก็บวกคำถามโฆษณาเนาะพอพี่น้องก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้องสุขสุขคนสุขสมบัติเนาะ